สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ อ้าว เป็นอะไรล่ะ เมื่อกี้ก็เห็นถอยกันดีๆเลย รถไถก็ดันดินกันดีๆอยู่ มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเข้าไปถามเขาดีกว่า คันนี้น่าจะลื่นติด ส่วนรถไถจะไปช่วย ดับ สตาร์ทไม่ติด ป๋าครับ รถเป็นอะไรครับ
สงสัยอ่ะหัวเทียนบอด
หัวเทียนบอด ไฟตันน้ำมันช็อตหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย พูดผิด น้ำมันตันไฟช็อตหรือเปล่า
ได้
เออ อยู่ดีก็เป็นเลย
สตาร์ทยากอ่ะ อะไรดับ
มันสตาร์ทยากแบบนี้ตลอดไหม
ครับถ้าเครื่องร้อนนี่
ถ้าเครื่องร้อนสตาร์ทยาก อ้าวอ้าว คันนี้ก็ติด
มาแล้วครับเฮ้ยตัวช่วยแล้วครับ
มันดูแล้วมันน่าจะลื่น อ่า ติดแล้ว ติดแล้ว อ่ะ หัวหน้าโจยอุตส่าห์ เดินไปเอาเจ้าส้มเช้งมาเลยครับเนี่ย กะว่าจะมาช่วย เห็นรถไถสตาร์ทต้องนานไม่ติด อ่ะ นี่ฮะ ออกไปเลย ใครออกไปเลย ปลาเย้ยออกไปเลย ลงไปนิดเดียวเองนะ แค่แก้มล้อฮะ แต่ไม่ขึ้น แต่ไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวเจ้าส้มเช้งมาแล้วฮะ สะกิดหน่อยเดียวก็หายแล้ว โอ้ย พูดผิด สะกิดหน่อยเดียวอย่าก็ออกแล้ว ไม่ได้หายไปไหนหรอก อยู่นี่แหละ อ่ะ เดินมาแล้วครับ แต่เดินมาแต่ละทีเนี่ย มันต้องมีอะไรสักอย่าง อาจจะทำนู่นทำนี่พร้อม เจียนู่น อะไรให้หรือเปล่า เพราะว่าเดินมาก็ไม่อยากให้มันเสียเที่ยวเนาะ นี่ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดินแบบนี้ไม่กลัวสไลด์เลยเดินลุยเลยฮะ โอ้ ดินติดบุ้งกีนี่ประมาณ โอ้ยมองไม่เห็นเลย อ่ะ แตะหน่อยเดียวก็น่าจะขึ้นแล้วมั้ง อ่านี่ แตะหน่อยเดียวก็น่าจะขึ้นแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเนาะ เอาไม้อุตส่าห์ปักดีๆก็ออกอีก เออเอาเข้าไป เออเอาเข้าไปมันเกะกะเออ ผมบอกแล้วไงถ้าแกเดินมาเนี่ย ต้องได้อะไรสักอย่างแน่ เออดูเอา ดูเอา โอ้ยเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านคุณนะอย่าไปเกลี่ยเศษไม้ลงบ้านเขาเดี๋ยวเขาให้เอามาขึ้นอีกนะ เอากองไว้ตรงนี้แหละ อ่ายังไม่ถูกใจ เอาไปอีกเอา โอ้ยเดินหลบก่อนผม อ่ะ พอวิ่งหนีมาก็ ไม่เดินมาแล้วนะเดินกลับไปแล้วนะ โอ้ ยังไม่เดินเอากลับครับเอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวเผื่อฉุกเฉิน ติดอีก จะต้องมันไม่ต้องเดินไปเดินมา เดินทีเดียวตอนเลิกงานตอนเย็นกลับแคมป์กลับที่พัก อ่ะ โอ้ผมไม่เคยมาถ่ายมุมทางด้านนี้เลยฮะ โดยมากจะอยู่ด้านหน้ากับด้านข้างฝั่งนู้น อ่ะวันนี้ได้มาเห็นฝั่งนี้อ่ะ หัวหน้าแล้วทำไมวันนี้คันนี้ไม่ทำงานล่ะ หรือไม่มีงานให้ทำ ถอยแต่ดินอย่างเดียววิ่งแต่ดินก่อน
วิ่งวิ่งก่อน
วันนี้ฝนตกไหมยัง
วันนี้นะ
เออ
บอก
มีตกเมื่อคืน
เมื่อวานตกอยู่
อ่ะ จังหวะแกเดินมาทางนี้เพื่อจะไปขึ้นเจ้าปีศาจ แกก็เลยมาอธิบาย เรื่องปากบ่อก้นบ่อคูสะ ว่าเป็นยังไงยังไงให้ผมฟังฮะ ผมก็ไม่เคยเดินมาฝั่งนี้เนาะ เอารถไถไปอะไร เอาเอาไปเล่นอะไรอีกล่ะปาเย้ย ไปทำอะไรอยู่ข้างล่างน่ะขึ้นมาน่ะ เห็นแต่หลังคา ฮะ เห็นแต่หลังคาฮะลงไปเล่นอะไรฮะน่ะ เออ เดี๋ยวไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเอาโซ่ดึงก็ขึ้นเอาหกล้อดึงเดี๋ยวก็ขึ้นครับ มันน่าจะลื่นมากกว่า เอามาดูฝั่งด้านนี้ ดูที่ฮะที่ นี่เสารั้วนี่ เป็นที่ของชาวบ้านแล้วนะ พอถึงกองดินตรงนี้ หักไปข้างในอีกเป็นที่หลวง โอ้ผมก็แปลกเหมือนกันเนาะ ที่มันคดครับ ตรงนี้แทบจะคูแทบจะมีนิดเดียวเลยนะ ตรงฝั่งนี้ฮะนี่ที่ผมยืนเนี่ยนิดเดียวฮะ คูนิดเดียวเอง แต่ทางนู้นอะวางดินได้เยอะฮะ เออ บ่อลูกนี้ยังว่าสองชั้นนะครับสองชั้น สองชั้นไอ้นั่นไอ้นี่คือ พื้นปากบ่อชั้นแรกนะชั้นข้างล่างสุดนะที่ทำเรียบๆอะ แล้วก็หลังจาก นี้เข้าไปอะลงไปอีกสามเมตรฮะ อ่ะขึ้นแล้วครับ เทพบุตรฟันล้อผมขึ้นแล้วครับ ไม่มีอะไรทำหรือไง เอารถไถไปลงไปเล่น <laughs> ถามหัวหน้าโจ้ยบอกว่าเมื่อวานฝนตกเฮียผมว่าแล้วดีที่ผมไม่มา มัน หัวหน้าบอกว่าตกตั้งแต่ตอนบ่ายกลางคืนก็ตก โอ้ ดูครับสภาพบรรยากาศวันนี้อ้าวอีกแล้วครับท่าน ถึงเวลา โดยไม่ได้นัดหมาย ผู้รับเหมาเขาจะมาเองครับ อ่ะ กับผมก็ยังเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหัวหน้าโจ้ยต่อครับ สู้ๆครับต้องทำใจฮะ จะเอาแบบ สะดวกสบายฮะเป็นไปไม่ได้ฮะหน้าฝนนะต้องทำใจอย่างเดียว ทำใจนะไม่ใช่ทันใจฮะ อ่ะหัวหน้าโจ้ยเริ่มลดน้ำหนักให้หกล้อแล้วฮะ ตักปริมาณลดลงครับ เพื่อว่า เห็นทางมันเริ่มหนืด เริ่มเข้ามายากครับก็เลยลดน้ำหนักหน่อยหนึ่ง ไม่เป็นไรแล้วครับรถมีแต่ของบริษัท ตักเท่าไหร่ก็ไม่มีไม่เป็นไรแล้วครับ อ่ะถอยมาแล้วครับยาวๆเลย ยาวๆเลย มันหนืดฮะ ดินมันไม่ ดินมันไม่ใช่ ดินก้นข้างล่างครับที่จะแห้ง ไอ้ตรงนี้ชั้นนี้มันยังเปียกอยู่ นะมันยังหมาดๆอยู่นะ แต่ถ้าผ่านจากดินชั้นนี้ไปแล้วทีนี้แหละจะเป็นดินขาวไอ้นั่นน่ะจะแห้ง ถอยสบายอยู่ไอ้นี่อาจจะ เปียกๆหมาดๆหนืดๆอยู่ยังหนืดอยู่ฮะแต่หนืดไม่มากเท่าไหร่ เอ๊เอ๊เอ๊ลื่น ล้อนี่หมุนติ้วติ้วติ้วนะ แต่ไม่จมครับมีแต่ลื่น หมุนแต่ล้อเนี่ยเปลืองน้ำมันเหมือนกันนะ อ่ะ หาแต่แนวแบบ ให้ปวดหัวเดี๋ยวก็สตาร์ทไม่ติดบ้างเดี๋ยวก็ลงไปข้างล่างบ้าง ป่าเย้ยผมนี่ เดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ยังคงพามาติดตาม งานลอกสระหลวงของคุณอาโจยต่อครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จบ่อนี้ฮะ จนกว่าจะเสร็จบ่อนี้ฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ